Zombie Apocalypse.
ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมนาย Pop Xman ก็มาอยู่ในเกม Jackal squad นะ <laughs> ก็ยังเล่น Jackal squad อยู่เหมือนเดิมนะครับผม <laughs> เข้าไปเลยแล้วกันนะ แล้วครับผมก็เล่นถึงโซนที่สิบด่านที่สามนะครับ ก็เล่นมานานแล้วนะ แต่วันนี้ก็กะจะให้ถึง mini boss นะครับผม ผมจะเข้าไปเลยนะ easy ก่อนนะครับ เอาละครับผมก็มาถึงแล้วนะครับ โอ้มีทางรถไฟด้วยอ่ะ <laughs> โอ้ยรู้สึกไม่ดีเลยไอ้ไอ้เอ้ยเอ้ยโอ้เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> แหมลูกเล่นใหม่เยอะแยะจังเลยนะครับเอ้ย แม่งหลบทำไม่พ้นเนี่ย <laughs> อ่าโอเครู้แล้วนะครับว่าจะต้องปราบยังไงนะเราก็ต้องล่อ เอ้ยโอ้ยมึงยิงอย่างเงี้ยอือไอ้บ้าเอ้ยมึงยิงอย่างงี้แม่ง ไม่กูไม่ต้องไป refer ดีฝ่ามั้ง <laughs> อ่ามึงยิงอย่างงี้ไม่ต้องไปเลยดีฝ่ามั้งอ่ะอ่ะเหลือมึงคนเดียวแล้วสินะโอเค มันก็โยกใหญ่เลยนะที่เห็นเห็นอย่างงี้ผมรู้สึกว่ามันวิ่งเร็วขึ้นเยอะเลยนะศัตรูเนี้ย กลั่นแกล้งอะไรก็ให้มันน้อยๆกันหน่อยนะครับ <laughs> เออมันวิ่งเร็วจะจัดเลยอ่ะมีทางรถไฟนี่มัน เดี๋ยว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 เฮ้ยให้ของดีๆเราหน่อยดิ โอ้พวกนายนี่แกล้งเราจะจัดเลยนะครับเออดูที่มันวิ่งเร็วมากเลยนะครับรู้สึกว่า แย่เลยนะครับผมวิ่งช้าแล้วเกิน <laughs> เออเอ้ยโอ้โดนกระสุนก็เร็วมากเลยอะดูดิ ตายแล้วว่ะ อันแน่อันแน่อันแน่เออเออเอ้ยโอ้โห ตานตานตานโอ้โห โดนล้อหลอกเย้ยกระสุนจีตูนมาเลย เออ มาลุยกัน อ้าวโดนอีกโอ้โหวิ่งเข้าไปโดนเฉยๆนะครับไม่เห็นกระสุนนะครับเพราะกระสุนมันเล็กเหลือเกิน นี่โอ้โหนี่ยิงแทงขึ้นอย่างนี้นะครับอ่ามามาวิ่งแทงขึ้นอย่างนี้นะครับ เป็นไงล่ะเหนือความคาดหมายสิท่าไม่คิดว่าข้าจะวิ่งอย่างนี้สิท่า ข้าก็วิ่งไปอย่างนั้นแหละก็หลบอะ <laughs> คนหลบอะครับอ๋อ ตายพอดีผมเหลือพันแปด เอาสิ่งนี้ก่อนนะครับ ดูท่าสงสัยจะไม่ถึง mini boss แล้วอ่ะ <laughs> ทุกคนนะดูท่าแล้วนะ อย่าไม่ต้องกลัวนะครับผมมี reverse อยู่นะเออ reverse เลือดอ่ะ ก็ ใช้ ใช้อะไรอ่ะใช้แบงค์อ่ะแบงค์อ่ะ <laughs> อ่าใช้แบงค์เขียวนะครับในการ reverse เลือดนะครับเอ้ยมึงยิงอย่างงี้กูไม่ต้องหลบเลยดีฝ่ามั้ง เฮ้ยอุ้ยโอ้ยังไม่ตายอีกอ่ะนึกว่าตายไปแล้วนะโดนระเบิดไปตะกี้นะครับดังบุ้มนึกว่าตายไปแล้วนะครับยังอีกเหรอ เฮ้ยปืนมันยิงเร็วมากเลยไอ้ปืนสีแดงๆนะครับเออ เอ้ยระเบิดอ่า เหลือพันสี่แล้ว โอ้ยเหลือพันหนึ่งแล้วไม่เกรงใจกันเลยนะครับยิงกันแบบไม่เกรงใจเลยมา หลบได้นี่มาเอาจริงเลยครับรวบรวมสมาธิหน่อยนะครับ ขอผมรวบรวมสมาธิหน่อยนะครับอืมแล้วต้องทำเสียงรอดทำไมวะเนี่ย <laughs> มาลุย เอ้ยโอ้ยเฉียดดากไปหน่อยเดียว เอออันนี้เอ้ยเกือบ เล่นยากจริงครับอ่าโอเคละเหลือมึงโยกอยู่คนเดียวบึ้มไล่ไปนะครับอ่าโอเค สิ่งนี้สินะ มันไม่ให้ของเราเลยอ่ะเลือดเลือดเอ้ยโอ้โห เกลียดจริงๆไอ้รถนี่อ่าโดนไปแล้วโอ้ยหลบได้ <laughs> เออไม่กลัวหรอกหลบได้นี่โอ้ยสองคันนี้อันตรายสุดๆนะครับเออนี่ก็เนาะเกือบโอ้โห ซ้อนมันมีซ้อนอ่ะพังไปคันหนึ่งแล้วอุ้ยไก่ไก่ ไก่ไก่โอเคครับได้ไก่ไก่มาแล้วนะ อุ้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว นิดเดียวนะครับไม่เห็นศัตรูนะศัตรูแอบอยู่ <laughs> ตอดครับตอดใส่ตอดนะนี่ไงเฮ้ยมันโยกมาแล้วว่ามันโยกมาแล้วมันโยกมาแล้ว หลบก่อน <laughs> ต้องพยายามหาพื้นที่หลบให้มันเยอะนะครับเออ มันเล่นยากอ่ะจบเลยอ้าวอุตส่าห์มีเลือดสองพันแล้วนะอ่าพวกนายเอ้ยเอาอีกแล้วทีมหายล็อกเราไว้เลยครับ เอ้ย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 ตายแน่นอนครับผมไม่รอดไม่รอดสภาพนี้รอดไม่ได้ จะไปรอดได้ไงอ่ะเอายังรอดครับยังรอดยังรอดเหลือหกร้อย แจ๋วไปเลยยังรอดนะครับ <laughs> เอ้ยยังเหลืออีกอ่ะ หายแล้วโอ้ยโอ้ยหืม มันเหลือป้อมตรงเนี้ย มันยิงไกลอ่ะมันยิงไกลอ่ะโอ้ยเอ้ย เห็นระยะอยู่นะครับ เฮ้ยพังไปแล้วแจ๋ว พังไปแล้วก็ถือเป็นข่าวดีเอ้ยเหลือโอ้ย <laughs> ตายผมมาโถเอ้ยจนมุมนะครับอ่ะผมจะ reverse เลือดออกมาเลยนะมา ทีนี้เอาจริงแล้วนะตะกี้ตะกี้ก็เอาจริงนะครับ <laughs> ไม่ไม่ใช่ไม่เอาจริงก็เอาจริงตลอดแหละ <laughs> อ่ะลุย ก็เอาจริงตลอดแหละครับแต่ว่าเล่นสู้ไม่ได้เองนะครับอืม ไม่แต่มันวิ่งเร็วขึ้นเยอะเลยอ่ะมันแกล้งเราเปล่าวะ เออผมก็ไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรมาเลยนะก็ไม่ได้อัปเกรดอะไรเฮ้ยมีนิวเคลียร์ด้วยอ่ะ โอเค มายิงนิวเคลียร์มันไปแล้วนะครับ ดูดิดูไอ้โหลนนี่โหลนวิ่งเร็วมากเลยนะครับ เฮ้ยมันวิ่งเร็วกันทุกคนเลยเว้ย สงสัยเราต้องไปอัปเกรดอะไรมั่งแล้วนะครับนี่อ่าวิ่งหนีไปก่อนอ่ะผมมาซิ่งนี้ก่อนนะครับ ยิงถังบึ้มไม่โดนไอ้โหลนนี่ไง โอเคครับเรียบร้อยเอ้ยโอ้โหนึกว่าตายแล้ว โดนยิงแล้ว โดนยิงตลอดเลยนะครับ มามาหลบหลบได้หลบได้นะครับ โอเค โอเคอ่ะหลบ <laughs> เห็นนะครับเห็นเห็นมาทางนี้มาทางนี้มันวิ่งตามรางรถไฟ โอ้โหมีสองด้านเลยอ่ะ หลบ เฮ้ยนี่มันยิงไกลมากเลยนะ ดูดิ <laughs> แต่ก็หลบได้นะครับ อาศัยตอดนะครับ วิ่งซ้ายฝ่าไม่ได้ ต้องตอดอย่างนี้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวห้าพันกับยี่สิบนะครับ วิ่งหลบวิ่งหลบ <laughs> เสียเวลานิดนะครับผม เออ แต่ว่าก็ได้ผลนะ ยิงอย่างงี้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  เอ้ย หลอด <laughs> แต่ก็ได้ผลนะ เสียเวลานิดนึงนะครับ ชึบชึบชึบเอ้ย โดน เอ้ย เกลียดไอ้คนนี้จริงๆเลย ยิงมันตายยากนะครับ โอเค เดี๋ยวสี่พันเจ็ดแล้วว่า มา ผมว่าเดี๋ยวท้ายๆมันจะต้องล้อมผมอีกอีกเที่ยวอะแน่ๆเลย แต่ตรงนี้มีที่โยกไหม มีไก่ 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 ให้ของดีๆหน่อยสิ โอ้ไม่เคยให้ของดีเลย ดีแล้วครับ <laughs> ได้ reverse เลือดนะครับ เออ มา แจ๋ว ชึบ อ่า ช่วยตัวประกันไปแล้วนะ นี่ไง มันจ้องจะล้อมเราแล้วแน่ๆ เอ้ยเอ้ยเอ้ย หนีก่อน หนีก่อน ไม่ดีเลยครับ สถานการณ์ โอ้จอกระตุกเลยอะโทรศัพท์ผม โอ้สถานการณ์ไม่ดีเลยอะไอ้โรนมันวิ่งไล่เราเต็มที่เลยนะครับ โอเค มา แต่มี เอ้ย โอ้โห เกือบไปแล้วนะครับ แต่มีพื้นที่หลบมันก็โอเคนะ มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ เออ ไอ้ล้อมนี่ ล้อมไม่ให้เราหลบเนี่ยครับ ปัญหา มา ยิงเข้าไปครับ มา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 โอเค เรียบร้อย ไปลุยครับ เอ้ย ไม่ได้แล้ว เอ้ย โอ้โห โดนเลียไปหน่อย ประมาทนะครับ ไป ลุย อันไหนหลบได้ อันไหน อันไหน อันไหนหลบได้นะครับ มา เรียบร้อย <laughs> ยังเหลืออีกเหรอโห ยังไม่หมดอีกเหรอเอ้ย โอเค เอ้ย ยังอีกอะยังอะ มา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  มีกี่คนก็เข้ามานะครับ ถ้าคิดว่าลุมเราแล้วมีความสุขก็เข้ามาเลยนะครับ <laughs> อ่า มา มีห้าพันสี่นะคงไม่ตายง่ายนะครับ มา โอ้อ้ออ้ออ้อมา ระวังปืนกลนะครับ อย่าเข้าไปใกล้นะ ถ้าเข้าไปใกล้มันจะยิงเป็นชุดเลยนะครับ เออ มันเป็นปืนที่แบบว่า ยังไงอะมันก็ยิงได้ไกลนะ แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใกล้มัน มันก็จะยังไม่ยิงนะ มันก็จะเดินวนไปวนมาก่อน ระวังนะครับ ไอ้ปืนพ่นไฟนี้มันสามารถทะลุกำแพงได้นะ เออ ใช่ มันทะลุกำแพงได้นะครับ ผมว่ามันใกล้แล้วล่ะ มันใกล้จะล้อมเราแล้ว ดูท่า ยิงหลบมาทางนี้นะครับ วิ่งวนมานี้ครับ ชึบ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 ตามสูตรนะครับ ตามแผน เอ้ย เกือบโดน นิดเดียวครับ หน้ารถเรา หน้ารถผมไปนิดเดียวนะครับตะกี้ อันแน่ เฮ้ย โอ้โห มันตามมาได้อะดู เอ้ย โดนไปเลยทีนึง อย่าจนมุมนะครับ ถ้าจนมุมเราเสร็จแน่ เอ้ย เกือบ ได้ยินมันอ้อครับ ตายไปคนหนึ่งละ ปืนในนี่ตายไปก่อนทุกทีเลย เอ้ย โดนครับ มิดนะครับ โชคดีจะจัด <laughs> โอเค มิดนี่ก็คือหลบได้นะครับ ไม่โดนนะ อ่ะ ไปลุย โอเค พังไปหนึ่ง พังซะ อันไหนไม่ให้ยิง <laughs> รอครับ รอรอไว้ก่อน ไม่ให้ยิงนะครับ เฮ้ย ไม่ได้เลย ต้องยิงรถคันนี้ก่อนเอ้ย เฟี้ยงมาแล้ว อื้อหือ เกือบ มันพังไปแล้วนะครับ เอ้ย โอ้โห ผมโดนอีก มันเล่นทีเผลอตลอดเลยนะ <laughs> เออ รู้สึกว่ามันเล่นทีเผลอตลอดเลยนะครับ ผมว่ามันใกล้จะล้อมผมอีกแล้ว อ้าวลองโอ้เฮ้ยจรวดมันยิงไม่ผ่านบังเกอร์นะครับตะกี้เห็นไหมอ่ามันยิงไม่ผ่านกำแพงนะครับ มันยิงไม่ผ่านบังเกอร์ นี่ไงเห็นโอ้มันรอดมาลูกนึง <laughs> เออมันรอดหลุดมาลูกหนึ่งนะครับเออแต่มันยิงไม่ผ่านบังเกอร์นะเห็นแล้ว เสร็จเราถ้ายิงไม่ผ่านบังเกอร์อ่ะอ่านายต้องเป็นของเรา ป้อมนี้ต้องเป็นของเรานะครับ ถ้ายิงไม่ผ่านบังเกอร์ อันนี้สิผ่านแน่ครับ ดูดิดังบึ้มบึ้มบึ้มเอ้ยโอ้โหแม่งโอ้โหขี้โกงจะจัดมีกี่คันวะครับเนี่ย ผมไม่เห็นเลยเนี่ย แต่ยิงไปสามลูกน่าจะมีสามคันนะ เฮ้ย มีป้อมตรงนั้นอีกนะครับ แอบตรงนี้ครับ แอบตรงนี้ <laughs> ตอดไปก่อนครับ แต่ตอดป้อมเลเซอร์ไปก่อนนะ เรียบร้อย ไม่ยังไม่เรียบ <laughs> โอเคครับ เอานี่ไงออกมาแล้ว เสร็จเราอย่างงี้ ถ้าออกมาเป็นเสร็จเรานะครับ ยังไม่พังอีกเหรอ แจกกระสุนไปก่อนนะครับ เออ เห็นแล้วนะครับ พังไปแล้วหนึ่งคันนะครับ อู้พังไปแล้วสองคันแน่นอน เพราะว่าปืนเราก็แรงพอสมควรนะครับ มั่นใจ มั่นใจในปืนตัวเองครับ ถ้ายิงโดนเป็นหนึ่งชุดนะครับ <laughs> เรียบร้อยมึง พังนะครับ เออ บายลุย damage เอาไปทำไมเนี่ย ไม่เอาแล้ว Help me โอเค โอเค จะโดนระเบิดไหมโอเค เอ้ย โอ้ยังมียังมีป้อมอีกนะครับ นี่ก็หมดไปแล้วอ่ะ โดน เดี๋ยวผมจะวิ่งอ้อมนะครับ ไม่ให้โดนระเบิด <laughs> พยายามไม่ให้โดนระเบิด โดนจนได้ครับอ้าย Thank you very much ไปครับ ฟึบเอาละครับผมก็มาถึงด่านที่สี่เลยนะ ผมจะเข้าไปเลยนะครับผมเอาละครับเครื่องบินก็มาส่งเราอีกแล้วนะครับ แล้วก็มีทางรถไฟเหมือนเดิม <laughs> ผมเดาว่า mini boss ก็น่าจะเกี่ยวกับรถไฟนะเออน่าจะเป็นรถรางตะเกียแหละรถลากอ่ะ <laughs> ใช่รถลากป่ะไอ้ที่โยกโยกตะเกียนะครับอาจจะว่าอาจจะเป็นหุ่นยนต์โยกนะ ผมเดาเฉยๆนะเออจะถูกจะผิดยังไงก็ว่ากันนะ แต่ผมว่าน่าจะประมาณนั้นแหละ อันน่ะมีเลือดมาให้เราก่อนเลยนะครับ แต่ด่านนี้เรายังไม่เจอ mini boss นะ เออ ก็ยังต้องสู้กันอีกหลายนับนะครับตะกี้ใช้เวลานานมากเลยนะครับกว่าจะผ่านด่านได้ แต่ละด่านทำไมตอนนี้มันยากอย่างนี้นะครับ ไอ้นั่นต้องยิงยิงไฟเราแน่เลยหลบก่อนเออชุบชุบชุบอันน่าเรารู้ระยะเธอนะ เข้ามา ใครอยากตายก็เข้ามานะครับมาลุยไปครับ เอ้าเครื่องบินไปไหนแล้ววะเนี่ย เออยิงแน่ๆเลยหลบก่อนนะครับเอ้ยโอ้โหมันยิงข้ามบังเกอร์อ๋อลืมไปนะครับมันอยู่สูงนะครับ เครื่องบินมันอยู่สูงนะครับ แม่งอยู่มุมเดิมเลย <laughs> เออมัน มันหลอกเรานะครับมันอยู่มุมเดิมเลยเอาโอเคพังไปแล้วนะครับ มาเล่นคนก่อนนะครับคนอันตรายสุดๆเลยนะครับเกมนี้ อย่างอื่นไม่น่ากลัวครับคนน่ากลัวฝ่า แล้วก็รถถังนะครับตอนโอ้ยพูดมากไปหน่อยโดนไปเลย โอ้ยโอ้โหมันผัดยิงโอ้ยนิดเดียว มันผัดกันยิงนะ โอเค พังแน่ ยังไม่พังอีกอ่ะโอ้โหกูเกือบตาย เออมึงไม่ยอมพังนี่กูเกือบตายนะครับอ่ะไปลุย โอเคให้ของหน่อยให้ของดีๆหน่อย โอ้โหไม่ให้อะไรเลย <laughs> อยากได้ติดพิษมากเลยนะครับ เอาเฟียงไก่มาโอเค ตะกี้มันคิดว่าเลือดเราจะต้องลดเยอะแน่เลยนะครับจากศัตรูที่มันส่งมาตะกี้ ไม่งั้นข้างหน้าก็ต้องมีประเด็นนะครับส่งไก่มาอย่างงี้ มา chicken chicken น้อย ก็งงสงสัยเหมือนกันนะครับพอยิงไปแล้วกลายเป็นไก่ย่างนะเออเห็นไหมจากไก่ธรรมดากลายเป็นไก่ย่างนะครับ เห็นไหมครับรถผมตอนนี้มันยิง missile เขียวๆด้วยนะครับอ่าแล้วยิงสุดจอเลยนะสีเขียวๆ ก็ เพิ่ม เพิ่มอัตราพลังทำลายล้างอะไรประมาณเนี้ยเออแล้วเป็นแบบ ยังไงอ่ะต้องเรียกว่าอ่าติดตามตัวติดตามตัวอ้าวชิบหายแล้วผมวิ่งมาเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงจากทางนี้นะครับ โอเคโอเคโอเค มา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 ล้อมหน้าล้อมหลังไม่ต้องกลัวนะครับ เอ้ยกลัวกูมั่งก็ได้นะ <laughs> เอ้ยยิงทางนี้ครับยิงทางนี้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 อ๋อเก็บไปใช้ก่อนอ๋อไม่ไหวแล้วเหลือสองพันเจ็ดนะครับ มาพังไปหนึ่ง มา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 โอ้โหมันเล่นกระโดดล้มมาล้อมกันโอ้ยโดนโดนไปสามดอกเลยนะครับตันนะครับตะกี้ไปลุย เฮ้ยมันจะลุมล้อมอะไรกันขนาดนี้ยิงซะให้ครับจบ <laughs> เออพังไปมั่งสิเฮ้ยตังตังตังไม่ได้เลยครับกลับไปเก็บตังก่อนโอเคบาทหนึ่ง โอ้ให้เยอะๆหน่อยก็ไม่ได้โดนลุมขนาดนี้ให้บาทเดียว เอ้ย มันยิงทะลุบังเกอร์นะครับเอ้ยโดน หืม ประมาทไปหน่อยนะครับเฮ้ยข้างหน้ามีไก่ไม่ต้องกลัวนะครับ หลบได้อันนี้โดนนะครับ <laughs> โอเคเรียบโอ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ยเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินเยอะจัด แถมวิ่งล้อมเราด้วยนะครับตะกี้ เฮ้ยนี่ไงปืนปืนปืนป้อมปืนป้อมปืนนะครับที่มันส่งลงมาคือป้อมปืนครับ ยิงทางนี้สิโอ้ยโดน ไอ้บ้านี่โถ่เอ้ยไม่ตายอีก ตายยังเอาตายแล้วครับ นี่ยิงก็ให้ยิงคนดิโอ้โหไปยิงอะไรวะเนี่ย ไปยิงบ้านตัวประกันนะครับตะเกีย คนเคินมึงไม่ยิงอ่ะโอ้โหเอ้ย เรียบร้อยไปแล้วครับ เฮ้ยมีอีกซีกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ผมจัดการในนี่ก่อน ยิงทางนี้ยิงทางนี้ยิงทางนี้ยิงให้หมดยิงให้หมด พังไหมพังไหมไอ้รถนั้นพังไหมพังผมก็พังไปด้วยนะครับ <laughs> เออก็พังไปด้วยนะครับอ่ะลุยเข้าไป เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไอ้รถไอ้นี้ปราบยากสุดๆเลยนะครับ ผมเกลียดเครื่องบินพ่นไฟนี่ยังเลยอ่ะทำไงดีครับ อ่าเรียบร้อยไปครับเจอจรวดนำวิถีเข้าไปนะครับ Help me Help me มึง อ่ายิงไม่ทะลุบ้านเสร็จโจรนะครับ ยิงไม่ทะลุบ้านนะครับ อ่าแน่หลบครับหลบข้างบ้านไปก่อนเฮ้ยมีรถไอ้นี่ด้วยโอ้โหแม่งขี้โกงจะจัดนะครับเอ้ย โอ้โหโอ้โหเกือบไปแล้วครับ ทำไงดีวะรถไอ้นี่มันมันยิงผ่านบ้านมาได้ด้วยนี่ไงครับเห็นไหม เออมันยิงผ่านสิ่งปลูกสร้างได้นะครับผมต้องทำให้มันพังไปก่อนนะรถนี่ รถยิงจรวดเห็นไหมครับเออ จะขี้โกงไปไหนให้มันน้อยๆหน่อยนะครับ <laughs> ดูเลยแอบข้างบ้านไม่ได้ครับมันยิงจรวด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกก่อนออกก่อนออกก่อนนี่เลาะมาทางซีกนี้นะครับ ยิงอย่างนี้นะครับแล้วก็เลาะมาซีกนี้นะครับอ่าขอเสียเวลานิดนึงนะครับ ไป ยิงมาทางนี้ครับหลบข้างบ้านไปก่อน อ่าโอเคแล้วก็ยิงอย่างนี้นะครับพังไปหนึ่งแล้วครับแจ๋ว เจ้าไปเลย หลบข้างบ้านนะครับ แอบยิงอย่างนี้นะครับเออพังไปสองอ่ะนี่ไงแอบมาทางนี้นะครับ เซตเล่า เซตเล่าเรือซ่องผ่านเฮ้ยไก่ทองอือหือ ผมไม่เจอนานเลยรถไอ้ป้อมยิงจรวดนะครับเออ โอ้โหโดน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 เจ็บเจ็บเจ็บนะครับเจ็บ ผมนะครับไม่ใช่มัน <laughs> เออยิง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 แม่งให้หมดนะครับ โอ้ย ขี้โกง โอ้ยหลบได้นะครับมา หลบหลบหลบรถข้างหน้าพังไปแล้วรถเราก็จะพังนะครับ หลบหลบ แอบยิงโอเคเรียบร้อย หลบบังเกอร์ก่อน <laughs> โอ้ยโดนเสือกออกไปนะครับ <laughs> ต้องเรียกว่าเสือกออกไปนะครับมา หลบทางนี้ครับหลบทางนี้ ไม่ได้แล้วยิงแล้วโอ้ยโดนโดนไปนัดหนึ่งครับ หลบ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 โอ้โหโดนโดนเลยเทะไม่ได้แล้วครับ เพราะผมใช้ reverse เลือดไปแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไม่ตลกนะครับตัวนี้ ตลกไม่ได้แล้ว เออตลกไม่ได้แล้ว เฮ้ยมันมาแล้วมันลงตามมาแล้วครับมันลงตามอุ้ยผมมันยิงทะลุอะ แม่งยิงทะลุบังเกอร์นะครับตะกี้เห็นไหม ปืนแดงๆนะครับเอ้ยหืม เอ้ยสิ่งน่ากลัวพังไปแล้ว เออไอเรื่องน่ากลัวพังไปแล้วนะอ่ามาทางนี้ครับ เฮ้ยตัวประกัน แสดงว่าใกล้แล้วนะครับเจอตัวประกันนี่ หลบก่อนเหลือพันหนึ่งนะครับจะไหวไหมเนี่ยหรือว่ามันจะล้อมตีเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมว่ามีสิทธิ์ล้อมตีเราสูงเฮ้ยยิงทะลุเกาะ ให้ของดีอย่างนี้แสดงว่ามีประเด็นนะครับข้างหน้า เอ้ยให้ยิงทะลุเกาะนะครับ เจาะเกาะ อ่ะผมต่อไปก่อนนะขอเสียเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เล่นขี้โกงมั่งไม่ได้นะครับโอเคเรียบร้อยซิกนี้ก็น่าจะมี มีรถถังไงรถถังออกมาแล้ว พังไหมพังไหมอ๋อชาหลบได้เอาชึบเอาชึบอ่าพอไหวนะครับ ถ้าอย่างนี้พอไหวนะครับอ่า slow เอ้ยไม่ใช่ slow นะครับติด stun นะอ้าวได้ฮิวเลือดนะครับ เจ๋วที่สุดเลยนะครับ เฮ้ยเอ้าเห็นแล้วเห็นแล้วสุดแล้ว <laughs> เอ้ยชิบหายแล้วอันนี้แหละครับจะทำเราตายเอ้ยโอ้ยตายแน่ตายแน่เหลือพันแปดครับโอ้โหยังโชคดีนะครับออกมาได้ก่อน โอ้เกือบทำเราตายเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะต้องอ้อมไปตีมันนะ นี่ยิงอย่างนี้นะครับ พังไปหนึ่งโอ้โหโคตรดีใจเอ้ยเหลือพันสี่ เหลือห้าร้อยแล้วอ่ะตายแน่เลยตะกี้ผมเผลอโดนระเบิดอ้าวเหลือสามร้อยแล้วชิบหายแล้ว ยิงไปทางนี้นะครับ พังหมดยังวะหมดยังวะ ยังอ่ะยังไม่หมดอีกเหรอ เหลืออะไรวะเนี่ยเอ้ยเหลือป้อมเหลือเลือสามร้อยนะครับ หมดยังหมดยังยังอีกเหรอ อะไรยังไม่พังวะเนี่ย <laughs> เอ้ยโดนตายมาโดเอ้ยจะถึงอยู่แล้วเอายังเหลือ reverse นะครับผมยังไม่ได้ใช้โอ้ผมนึกว่าใช้ไปแล้วนะครับ โอเค ยังเหลือป้อมหนึ่งนะครับ thank you thank you อ๋อเรียบร้อยแล้วนะครับอืมตกใจหมดเลยนะครับนึกว่าต้องเล่นใหม่ เอาละครับวันนี้ผมก็มาถึงด่าน mini boss แล้วนะ <laughs> เข้าไปเลยนะครับ รู้สึกดีใจจัดๆเลยนะครับ เอาละครับเรามาลุ้นกันนะว่า mini boss จะเป็นตัวอะไรนะครับมา เฮ้ยมาถึงก็พ่นไฟกันอย่างนี้พยายามประคองให้เลือดเราเหลือเยอะที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะต้องไปเจอสิ่งที่แม่งโคตรเลวร้าย <laughs> เดานะเออ mini boss บอสก็ต้องเลวร้ายดิมันก็ต้องโหดว่ะเออใช่ เดาๆเฉยๆนะอ่ามา รถรางรถรางเราเดานะครับแต่ว่าเราก็เจอรถไฟไปแล้วนะเออเคยเจอรถไฟมาแล้วนะครับ ที่รถไฟมันวิ่งไปซ้ายทีฝ่าทีนะ แต่ก็ยังเดาว่าน่าจะเป็นรถรางนะครับเพราะว่า เฮ้ยไม่มีศัตรูเลย เสร็จเราอย่างเงี้ย ข้างหน้านี่เห็นอุปสรรคเลยนะครับ เพราะเห็นปืนยิงจรวดอยู่ สองป้อมนะครับ ป้อมยิงจรวดอยู่สองป้อมนะครับ อ่า เอ้ย ตรงนี้ก็ไม่ <laughs> โอ้โห มันเกือบไปแล้วนะครับนิดเดียว ตกใจสุดๆ เอ้ย อื้อหือ เอ้ย อื้อหือ มันเลี้ยวได้ <laughs> เอ้ย มันเลี้ยวได้ โอเค ยังพอหลบไหวนะครับ อ่ะ หลบมาทางนี้ โอเค พังไปหนึ่งก่อนมึง เออ ไม่พังอีก อึด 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 พังไปสอง ไอ้ย พังไปหนึ่งดี ไม่ใช่พังไปสอง อ้าว พังหมดแล้ว แจ๋ว ไอ้นี่ โอ้โห ดูมันวิ่ง ดูมันวิ่ง ดูมันวิ่งครับ โอเค เรียบร้อย ไอ้ลัมโบ้ครับ อ่า มา นี่ หิ้วระเบิดอย่างเท่ ก็ไปแบบเท่ๆไปเลย ตรงนี้มีประเด็นแน่เลย ผมว่ามันต้องล้อมผมในไง เอ้ย มันไม่ล้อม มันไม่ล้อมแต่ว่าปืนมันยิงทะพานทะลุได้เนี่ย ขี้โกงสุดๆนะครับ อ่า พอไหวอยู่ วิ่งจากซ้ายไปขวานะครับ เฮ้ย มันยิงรัวๆเลยอะ ยิงรัวๆอย่างงี้ เข้ายากนะครับ เอ้ย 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 โดน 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 โดนจนได้นะครับ เหลือ ห้าพันสอง แล้วนะครับ เออ แล้วกูจะไปเลือดเต็มไปได้ยังไงเนี่ย เออ แล้วไม่ยิงมันด้วยนะ เฮ้ย มีไอ้อ้วน เออ ไอ้อ้วนทำดี ไอ้อ้วนทำดี ไม่โดนอะ ไม่ถึงอะ โถถังน้ำมันก็ไม่ถึงนะครับ ไม่ได้ เราก็ต้องบู๊ให้ได้นะครับ โอ้ย โดน ไม่โดนนะครับ <laughs> ตกใจนึกว่าโดนไปแล้วนะครับ เออ เออ แล้วค่อยๆขยับนะครับ เราค่อยๆขยับ เราค่อยๆขยับนะครับ อ้าว พังไปหนึ่งแล้วอะ แจ๋ว เฮ้ย อะไรมา มา มา มาทิ้งอะไรเนี่ย เดี๋ยว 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 เห็นเครื่องบินครับ เห็นเงาเครื่องบิน อ่า นี่ไง ควรมาทิ้งนานแล้ว ไม่ใช่ทำเอออยู่งานนะครับ เออ ควรมาทิ้งนานแล้วล่ะ มา ชึบชึบหลบ เอ้ย ไม่ทันแล้ว ยังหลบได้นะครับ มาลุย ยิงทางนี้สิ ยิงไปไหนอะ โอ้ย พังไปหนึ่ง พังไปสอง อ่า ไม่มีปืนแดงๆแล้วไม่น่ากลัว <laughs> ปืนแดงๆยิงทะลุได้อะครับ น่ากลัวสุดๆ เอาไอ้คนนี้ก่อน อ่า โอเค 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 พอไหวอยู่ เฮ้ย อยู่ในวงทำไมไม่ยิง <laughs> เอาแล้วได้ปืนมานะครับ อ่า ลงมาเร็วๆดิ โอ้ จะใช้ คนกำลังจะใช้นะครับ ยิงมันซะ ยิงมันซะ โดนไหม โดนไหม โดน โอเค เหลือไหม ยังเหลืออีกอะ โอ้ย โอ้โห หลบได้ น่ากลัวสุดๆ หลบ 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 เอาให้พังครับ ยังไงต้องเอาให้พังให้ได้ครับ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย มีไก่อยู่ข้างหน้า ไม่ได้เลย ไก่สำคัญมากครับ ทหารมาแล้ว ทหารมากดดันแล้วครับ อันแน่ ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก อ้อแหน่ ยิงมานัดหนึ่งเห็นนะครับ อ่า ยิง อุ้ม อย่ามัวแต่ยิงแต่ไก่ดิ ยิงทหารก่อน เออ ไอ้อ้วนมา ไอ้อ้วนมา เออ นั่นแหละ เฟียงถังไปครับ เฮ้ยมันต้องให้ของอะไรเราแจ๋วๆแน่เลย บ้านนี่เพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ให้อะไรเราแจ๋วๆเลยนะดูท่า ติดพิษอะอยากได้ติดพิษครับ ได้อะไรอะ ความเร็วอะอ่าความเร็วกระสุนเฮ้ยทิ้งอะไรมาอีกอะ ใช้ก่อนเลยนะครับอะไรไม่รู้แต่ใช้แล้วนะครับ ยิงเลยเอาให้พังให้หมดนะครับ พังไหมพังไหมป้อมนั้นยังไม่พังไงอ้าวพังไปแล้ว ป้อมนั้นยังไม่พังแต่ว่าปืนกูพังไปแล้ว <laughs> เออยิงแอบยิงแอบแน่เข้าไม่ได้สิ แอบยิงแอบยิง <laughs> มีเหลี่ยมครับมีเหลี่ยมมีเหลี่ยม ไม่จำเป็นก็ได้มั้งไอ้นี่ไม่เอาก็ได้มั้งนี่ไงเรียบร้อยเรียบร้อยไหม อันแน่มีเหลี่ยมแอบเหลี่ยมนะครับเหลือเลือดห้าพันเองนะครับผมเอาชุบอ่าหลบได้มา พังไปสิครับ reverse มาแล้วอ่ะ เออแป๊บหนึ่งตัวประกันเห็นไฟมันลุกไหมเนี่ย โอเคเฮลมีเอาแล้วได้ไฟ ไม่ได้ไฟสู้พิษไม่ได้นะพิษแรงฝ่านะครับ Thank you. มามาเจอกัน mini boss นั่นไงทางรถไฟจริงๆด้วยครับ ไหนหน้ามันเป็นยังไงครับผมยังไม่เห็น อยู่ไหนอะอุ้ยรถไฟจริงๆด้วยอะ โอ้ยหลายขบวน บ้าไปแล้ว โอ้ยโดนไปหนึ่งทีนะครับ เอ้ยแล้วอย่างนี้ข้าจะไปหลบพ้นได้ยังไงแล้ว โพดจะผู้คนนะครับ โอ้โหแม่งหลอกลวงกันแท้ๆเลยนะครับอ้าวโดนอีกแล้วเราโอ้โหคนคนเยอะคนเยอะจะจัดอือหือนี่ถ้าไม่ได้ยิงสามทางมานี่สู้ไม่ได้แน่นอนนะครับดูท่า ติดผงติดพิษอะไรมาไม่มีความหมายนะครับผมคิดว่า <laughs> ต้องได้ต้องยิงได้ยิงสามทางมานะครับดีที่สุดนะครับ เอ้ยได้ไฟมาก็ดีเหมือนกันนะดูท่ามันก็ลุกมันก็ลุกโชนเหมือนกันนะครับเออนี่ไงไฟลุก <laughs> อ่าไฟลุกจะจัดอยู่นะครับแล้วเลือดผมก็จะหมดแล้วนะครับ <laughs> เหลือสามพันแปดแล้วมา แม่งปล่อยคนลงมาเต็มเลยอ่ะโห คนนี้ก็เดือดสุดๆโอ้ยกับชนรถไฟมาแน่ <laughs> เอ้ยตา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 ย ยิงอ้อมโบกี้รถไฟมันไปก่อนโอ้โห ตายแล้วเว้ย <laughs> ถ้ามึงจะเล่นลุมกันอย่างนี้ก็เอาเข้าไปครับ เอาที่สบายใจไปเลย มาแล้วรถไฟรถไฟจะไปโคราช แกล้งกันอย่างเงี้ยรถไฟจะไปโคราชโอ้ย <laughs> เอ้ยมาเดือดจัดๆครับโอ้ยตายแน่โอ้โหอยู่กลางวงล้อมผม ตาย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 โอ้โหดูปืนดิดูลูกปืนดิโอ้โหไม่รู้จะหลบไปไหนเลยนะครับ มาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปก่อนเฮ้ยมันออกมาจาก ทุ่งข้าวสาลี รถไฟมันออกมาจากทุ่งข้าวสาลีนะครับทุกคนเห็นไหมครับ เอาตายแล้วกูอยู่ เขาต้องเรียกอะไรจุดสังหารโอ้ยติด เหลือสี่ร้อยมาเหลือเลือดสี่ร้อยนะครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเหลือสองร้อยแล้ว อ่าเหลือไม่ถึงร้อยห้าสิบแล้ว ลบลบลบตาย <laughs> อ่ะ reverse ออกมาครับผมผมไม่ยอมแพ้ง่ายๆอ่ะโอ้โหเลือดมันลดไปหน่อยเดียวเองบอสโอ้โหนี่ขนาดไฟมันไหม้ทั้งคันเลยนะผมยิงมันไหม้ทั้งคันเลยเห็นไหม เออทำยังไงดีวะ โอ้โห เลือดมันลดไปหน่อยเดียวเองผมต้องสู้กับคนเป็นเป็นพันนะคนเป็นพันคนนะครับดู ไม่ใช่เป็นร้อยเป็นพันนะครับ โอ้โหแม่งคนเป็นพันคนเลยนะครับ มันยังไม่มีอะไรพังเลยนะครับรถไฟมัน ผมวิ่งออกมาทางนี้ก่อน โอ้โหรถไฟขี้โกงจะจัดนะครับอ่ะมา ดูเลือดมันลดไปหน่อยเดียวนะครับ ผมสงสัยจะ เล่นเดือดไม่ได้แล้วครับตรงนี้อ๋อจะตายแล้วว่า ตายแง้มแกมนะครับดูท่าแล้ว โอ้โหสู้มันไม่ได้เลยว่า <laughs> มัน โอ้ยตาย <laughs> เอาละครับผมก็เริ่มรู้สึกท้อแล้วนะครับเพราะว่าสู้มันไม่ได้เลยจริงๆ <laughs> เอาเป็นว่ายังไงก็ ยังไงอะก็ต้องผมก็ต้องไปอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมนะครับถ้าไม่อัปเกรดอะไรเพิ่มเติมก็คงสู้ไม่ได้นะครับแล้วก็คลิปวิดีโอก็เริ่มยาวแล้วนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปของผมเนี่ยนะครับ แล้วอย่าลืมเลยนะพลาดไม่ได้เลยนะต้องกดกระดิ่งด้วยนะครับอ่าส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย see you again ทุกคนนะครับผม <laughs>